สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Baifarm นะคะ ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาไปอัปเดตกันค่ะว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วงนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าซื้อและถ้าหากว่าฟาร์มเข้าไปเนี่ยฟาร์มจะเลือกซื้ออะไรค่ะ ไปชมกันเลย เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ในวันนี้ก็มีมาหลายตัวนะ เพราะฉะนั้นฟาร์มก็จะเรียงจากลำดับการใช้แล้วกันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกจะเป็นนี่เลยค่ะ Kisa Charcoal Gel Face Mask ค่ะ เขาก็จะเป็นเจล face mask สำหรับลอกสิวเซียน ส่วนประกอบสำคัญก็จะมี Black Tomato ซึ่งเป็นมะเขือเทศสีดำนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะทำให้ผิวมีความชุ่มชื่นและดูมีชีวิตชีวาค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญอีกตัวนั่นก็คือ charcoal ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างกระบวนการขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ที่ผิวหนัง ขจัดพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดผิวหน้า ลดความมันลดการเกิดสิวเซียน ลดการอุดตันในรูขุมขนทำให้ผิวของเรากลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ปกติใช้ผลิตภัณฑ์ลอกสิวเซียนแล้วแบบเขาไม่ค่อยออกนะ ฟาร์มแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าเขาลอกได้โหดมาก เกาะผิวเหนียวแน่นดีมาก เวลาลอกสิวเซียนออกมาเนี่ยหลุดมาเป็นตอๆเลยนะ ขอเตือนก่อนนะคะว่าเวลาลอกเขาออกมาเนี่ยระวังระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเหนียวแล้วก็แน่นมาก ถ้าหากลอกไม่ดีเนี่ยเออหนังหน้าอาจจะหลุดได้นะคะเอาละค่ะหลังจากที่ลอกหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาต่อที่โหมดสกินแคร์กันเลย ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาคือ Face to Face Watermelon Soothing Gel ค่ะ ซองใหญ่อลังการมาก เขาสร้างมาเพื่อคนหน้าใหญ่อย่างฟาร์มใช่ไหม เจ้า Watermelon Soothing Gel ตัวนี้เนี่ยเขาผสานคุณค่าของคอลลาเจนแล้วก็กลูตาไทโอนไว้ในซองซองเดียวกันนะคะ เขาก็เป็นสารสกัดจากแตงโมเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่แห้งกร้านให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นอิ่มน้ำและดูผิวสุขภาพดีค่ะ กลูตาไทโอน กลูตาเนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูแลพวกปัญหาผิวหมองคล้ำให้กลับมาแลดูกระจ่างใสขึ้น พวกฝ้ากระจุดด่างดำทั้งหลายก็จางลงสีผิวก็จะสม่ำเสมอขึ้นด้วยค่ะ และคอลลาเจน อย่างที่เรารู้ๆอยู่นะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์เต่งตึงเปล่งปลั่งทำให้ผิวเรียบเนียนละเอียดนุ่มลื่นค่ะ เมื่อทั้ง watermelon กลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนมารวมตัวกันเนี่ย ก็เลยมาช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวที่แห้งกร้านขาดความชุ่มชื่นหมองคล้ำทั้งหลายเนี่ยนะคะ ให้กลับมามีสุขภาพดีเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เนื้อเจลของเขาจะออกชมพูแดงๆใสๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเหลวนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหลวเกินไปนะ ทาง่ายเกลี่ยง่ายค่ะ ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีค่ะ วิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำ Watermelon Soothing Gel ตัวนี้นะ มาแต้มตามจุดต่างๆ ทั่วใบหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็ทาทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ นอกจากทาหน้าเขาก็เอาไปทาตัวได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวฟาร์มแล้วเนี่ยชอบเอาเขาไปแช่ตู้เย็นนะ เวลาที่เรานำเขามาใช้เนี่ยก็จะเย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตัวเนี้ยข้างซองเขาบอกไว้ว่าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะ แต่ฟาร์มอยากจะแนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่แบบมีผิวแห้งนะ เพราะว่าเขาชุ่มชื่นมากจริงๆ เพราะตามคลิปที่เคยได้ลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าฟาร์มเนี่ยกำลังจะอายุเข้าสู่เลขสามแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผิวจากที่เคยมันๆเคยชุ่มชื่นมาก่อนเนี่ยตอนนี้แห้งมาก โลชั่นบางตัวทาแล้วมันก็ได้แต่ขาวไงความชุ่มชื่นเขาไม่ถึงไง แต่แบบเฮ้ยพอได้ลอง Face to Face Watermelon Soothing Gel ตัวนี้เนี่ยนะคะช่วย boost ผิวให้มีความชุ่มชื่นมากรู้สึกสบายผิวทาง่ายเกลี่ยง่ายนะแล้วก็แบบมีความเย็นชุ่มชื่นดีมากเลยพอใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนอกจากผิวไม่แห้งแตกเป็นขุยแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสมากขึ้นได้ค่ะตัวเนี้ยต้องลองซองใหญ่มากคุ้มมากค่ะตัวต่อมาคือนี่ค่ะ Face to Face Collagen and Vitamin C White Serum ค่ะ Face to Face อีกแล้วเหรอ ก็เขาว่างจำหน่ายพร้อมๆกันเลยก็เลยซื้อคู่กันมาค่ะ และบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ Face to Face Collagen and Vitamin C White Serum ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มวิตามินซีเข้มข้นให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นเนียนละเอียดและดูเต่งตึงแล้วก็อ่อนเยาว์ค่ะส่วนประกอบสำคัญของเขาก็จะได้แก่ผลคาคาดูพลัมสกัดเข้มข้นอันนี้เนี่ยว้าวมากเพราะว่าเขาเป็นผลไม้ที่แบบมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึงหนึ่งร้อยเท่าค่ะทุกคนเยอะมากคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบำรุงให้ผิวมีความนุ่มลื่นเนียนกระชับและดูอ่อนเยาว์ค่ะและสุดท้าย hyaluronic acid เขาก็จะมาช่วยบำรุงผิวขาดน้ำแห้งกร้านแห้งเป็นขุยพวกนี้นะคะให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นอีกครั้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะจะเป็นสีส้มใสๆแบบนี้นะก็ค่อนข้างเหลวเลยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เหลวเกินไปนะคะในส่วนของกลิ่นเนี่ยฟาร์มก็รู้สึกว่าเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะแบบเป็นกลิ่นที่คล้ายส้มอะค่ะวิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพียงแค่หยด Face to Face ลงบนปลายนิ้วนะคะจากนั้นก็แต้มไปตามจุดต่างๆทั่วใบหน้าแล้วก็นวดนวดนวดวนๆเบาๆนะคะให้ทั่วใบหน้าเช้าเย็นเลยนะ ฟาร์มชอบเซรั่มตัวนี้ในเรื่องของความเกลี่ยง่ายทาง่ายใช้ง่ายนะแล้วแบบพอทาไปแล้วปุ๊บพอเราแต่งหน้าต่ออ่ะเครื่องสำอางก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะและพอใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยผิวหน้าเนี่ยก็ดูมีความกระจ่างใสขึ้นนะทั้งที่แบบบางช่วงเนี่ยต้องนอนดึกมากๆแต่แบบหน้าก็ไม่ได้ดูหมองคล้ำอย่างที่ควรจะเป็นเลยค่ะหลังจากที่ใช้เนี่ยผิวก็ไม่แห้งตึงไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะคือแบบเฮ้ยโอเคกับฟาร์มมากๆเลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปมาจากแบรนด์ของ U-Star ค่ะ U-Star Super Magic ดี ดี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาจะอยู่ที่การมีคุณสมบัติแบบ โฟร์ in วัน นะคะ เขาเป็นทั้ง Make Up Base ครีมรองพื้น ครีมบำรุง แล้วก็ครีมกันแดดเลยค่ะ เขามีสารสกัดจากราสเบอร์รี่แล้วก็ Red Fruit Complex จากประเทศฝรั่งเศส พร้อมดอกแมกโนเลียจากประเทศเกาหลี ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้กระจ่างใสแล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ให้การปกปิดแบบ full coverage นะ เขาเพียงแต่ช่วยอำพรางรอยดำรอยแดงต่างๆได้ในระดับหนึ่งคุมความมันก็ได้ในระดับหนึ่งเช่นกันค่ะ แต่ถามว่าทำไมถึงชอบ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาให้ความบางเบาที่เป็นธรรมชาตินะ แล้วเวลาทาลงไปอะค่ะ ผิวน่าจะมีความฉ่ำๆไม่ด้านไม่ matte จนเกินไปค่ะ ดู dewy เป็นสาวเกาหลีดูสุขภาพดีเลยนะ ก็ยังส่งผลให้เครื่องสำอางตัวอื่นๆบนใบหน้าของเราเนี่ยติดทนนานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาถึงผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะ U-Star Matte Control Oil Free Compact Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวก อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสอยมาเพราะว่าแพ้ความน่ารักล้วนๆเขาก็เอาโฮชิโอ and คาโมโมะมาล่อตาล่อใจสาวๆอย่างพวกเรานะคะ แต่เดี๋ยวก่อนความน่ารักของเขาอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้ฟาร์มนำเขามาแนะนำได้นะ จะบอกว่าในส่วนของแป้งตัวนี้เนี่ยก็ดีเช่นกันค่ะทุกคน เนื้อแป้งของเขาเนี่ยเนียนละเอียดมากเลยนะ เวลาทาไปที่ผิวอะรู้สึกนุ่มมากๆเลยเราจะบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยมีความบางเบามากๆเลยนะคะ แต่แบบเฮ้ยปกปิดดีมาก รอยสิวรอยกระทั้งหลายเนี่ยสามารถปกปิดได้แบบแทบจะ full coverage เลยนะ แต่แบบผิวไม่ดูหนาให้สีที่เป็นธรรมชาติเหมาะกับสีผิวคนไทยนะ ผิวไปทางโทนเหลืองอะเบลอรูขุมขนได้ดีทำให้หน้ากระจ่างใสดูมีออร่า แล้วก็ควบคุมความมันได้ยาวนานอีกด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตผลิตภัณฑ์ที่ฟาร์มไปซื้อใน เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วงนี้ค่ะ ฟาร์มชอบสินค้าในเซเว่นมากเลยนะ เพราะว่าฟาร์มรู้สึกว่าเขาเป็นสินค้าที่แบบมีคุณภาพแล้วแบบราคาเอื้อมถึง นอกจากนี้เนี่ยเดินไปนิดเดียวก็ถึงอย่างบ้านฟาร์มเนี่ยเดินไปปากซอยก็ถึงแล้ว ของที่ฟาร์มนำมารีวิวเนี่ยก็ผ่านการใช้มาเองทั้งหมดเลยนะ คือแบบเฮ้ยตัวไหนที่เราชอบมากเราก็อยากมาบอกต่อไง ใครที่สนใจก็ไปสอยตามมาได้นะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ